ก็ได้ทยอยขึ้นมาให้แล้วนะคะ จากเมื่อกี้เนาะมี 4-5 คนเองนะคะ ก็ขึ้นมาเป็น 55 คนกันแล้วค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Social กันแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราจะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลยค่ะ ก็จะมี Facebook นะคะ มี TikTok มี IG มี YouTube มี Twitter เนาะ แล้วก็มีอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดนะคะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องการได้เลยนะ อ่านดูได้เลยนะคะ ต้องการแบบไหนก็สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นคำอธิบายของบริการที่เราเลือกมาค่ะ ก็สามารถอ่านดูกันได้เลยนะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดไลฟ์สดของเราขึ้นมาเลยนะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ วันนี้จะเพิ่ม 100 คนค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ใช้ใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 2 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้ง รับโบนัส 5% นะคะเมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปด้วยนะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดจ่ายตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนคริปโตค่ะจะเป็นขั้นต่ำ100 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้ง รับโบนัสทันที 5% นะคะ เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปด้วยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะ หรือต้องการใส่รูปภาพค่ะ ก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ แล้วก็นำภาพเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วกดส่งตัวตรงนี้ค่ะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 3% ด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะจะเป็นบริการทั้งหมดค่ะในตรงนี้นะ ก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดไว้ให้เราแล้วนะคะ เราก็สามารถเลื่อนอ่านได้เลยค่ะ ในตรงนี้ค่ะก็จะบอกราคาต่อ 1,000 นะคะ บอกคำสั่งซื้อขั้นต่ำบอกคำสั่งซื้อสูงสุดเนาะ แล้วก็บอกคำอธิบายไว้ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะ เราก็สามารถคลิกคำว่าดูตรงนี้แล้วก็อ่านไปได้เลยนะคะ หรือว่ากดสร้างคำสั่งซื้อข้างล่างตรงนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันเนาะ ไปดูยอดคนดูไลฟ์สดนะคะ ก็ได้ทยอยขึ้นมาให้แล้วนะคะ จากเมื่อกี้เนาะมี 4-5 คนเองนะคะ ก็ขึ้นมาเป็น 55 คนกันแล้วค่ะ ก็ดำเนินการไวมากๆเลยนะคะ เราสั่งซื้อไปแป๊บเดียวเองเนาะ ก็ทยอยขึ้นมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะทางเว็บไซต์เขาก็จะดำเนินการทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ จนยอดที่เราเพิ่มไปเนาะขึ้นมาจนครบเลยนะคะ แต่ก็ใช้เวลากันนิดนึงนะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันดูได้ค่ะ เอาหากวันนี้พูดผิดประการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ